บายดีทานผู้สมที่คารุกสำหรับคลิปนี้เฮาจะมาเว่าถึงมุลค่าการสร่งออกและมุลค่าการน้ำเข่าของเราในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ได้มียอดเกินดุลการขากับต่างประเทศสูงถึง48ดานุราสารัฐปัจจุบันเศรษฐกิจของสบป,ปล่าเฮาก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดน้อยที่สุดถ้าหากเขาเทียบใส่ประเทศอ่อมขาของเฮา เนื่องว่าจากการผลิตในแขนงอุตสาหกรรมและกาแขนงอื่นๆอยู่ในบรานาฮาเมนบ่าท่านมีความเข็มแข็งในเพราะท่านมีหลากหลายเนาะเศรษฐกิจเล่าส่วนใหญ่แมนอิงไซกับต่างประเทศเป็นรักเพราะว่ามีการนาเข้าสินค้ารักๆจากต่างประเทศเป็นจานวนมหาศาลในทุกๆปีเนาะารขังายข้าวก็เฮ็ดให้เฮ้าขาดดุลการขากับบางประเทศบางประเทศเฮ้าก่อเกินดุลการขาเนาะละสหรับเดือนกุมภาพันธ์ปี2022นี้เล่าเฮาเกินดุลการขาถึง48ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนเหนือในได้รายละเอียดเอาก็ไปหับส้มหับฟังร้อมกันเลยอิ่งตามการได้งานของเว็บไซต์ของมูลการค้าของกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าวันที่31มีนาปี2 0 2 2นี้ให้หูว่าการนำเข้าและส่งออกของสปปลาวประจำเดือนกุมภาพันธ์2 0 2 2ได้บรรุประมาณ989ล้านนลราราสหรัฐในนั้นมูลค่าการส่งออกประมาณ5 1 9ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนวามุ่าการน้าเขามีประมาณ4ห้อย71ลาน์นูราซาฮารัดและเกินดุลการขาประมาณ48ล้าน์นูราซาฮารัดส่วนวาสินขาที่ทรงออกรักสเสด็จทั้งหมดเหมือนเป็นเงินประมาณ5ห้อย10เกลาลาน e ์น,นูราซารดในนั้นมีสินขาที่มีมูลค่าสูงเซนว่าคำผสมคำแทงมีมูลค่าประมาณ92ล้าน์นูราซาฮารัดเจียแต่เครื่องที่เฮตุด้วยเจียมีมูลค่าประมาณ3 9เกาลาห์นูราซาฮรัด แฮทองมีมูลค like ่าประมาณ๙๔ล้านลนราสารัฐอย่างพารามีมูลค่าประมาณ๙ล้านลนราสารัฐมันต้นมีมูลค่าประมาณ๗๙ล้านลาราสารัฐแอเล็กมีมูลค่าประมาณ8ล้านโาร์สารัหมากกล้วยมีมูลค่าประมาณกล้านลาราสารัฐเคื่องนุงห่มมีมูลค่าประมาณ๙ล้านลนราสารัฐเกิบมีมูลค่าประมาณ10ล้านลาราสารัฐและทองแดง เครื่องทเท็ด้วยท่องแรงมีมูลค่าประมาณ8ล้านดอลลาร์สหรัฐนาะนี่ก็คือสินค้าลักลักของสอปปราทีติ่าส่งออกไปต่างประเทศขอส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าหมวดค้าทองนาะเป็นสินค้าทิว่ว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติทีติ่าเขามีอยู่แล้วนาะเป็นทรัพยากรประเภทเครื่องปลูกของฟางนาะบ่ว่าจะเป็นมะกล้วยอ่าหรือว่าเป็นมันตน้นส่วนว่าหมวดสินค้าน้ำเข่าลักๆของสอปปราทีติ่าน้ำเข่ามาจากต่างประเทศ ที่มีมูลค่าสูงถึง4 7 1ล้าน,นดอลลาร์สหรัฐในนั้นสินค้าที่มีมูลค่าสูงสุดสินพาหนะทางบกนอกจากรถจักรรถไถมีมูลค่าประมาณ33ล้าน,นดอลลาร์สหรัฐน้ำมันก๊าซ่วนมีมูลค่าประมาณ5 7ล้าน,นดอลลาร์สหรัฐอุปกรณ์กลจนจักรนอกจากเครื่องกลจนจักรพาหนะมีมูลค่าประมาณ2 3ล้าน,นดอลลาร์สหรัฐแก้วประเสริฐหรือเครื่องประเสริฐ มีมูลค่าประมาณ42ด้านโนราสารัฐเงือไม้และเศษเจียมีมูลค่าประมาณศ0 0ดหานโนราสารัฐสินส่วนอะไรรถรวมทั้งยางแวนและโถมีมูลค่าประมาณ10ด้านโนราสารัฐเครื่องที่เฮ็ดด้วยพลาสติมมมสกมีมูลค่าประมาณ13ด้านโนราสารัฐเครื่องไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆมีมูลค่าประมาณ3ด้านโนราสารัฐ น้ำมันเอสซังและการน,น้ำมันเอสซังพิเศษมีมูลค่าประมาณ14ล้านดอลลาร์สหรัฐผลิตภัณฑ์ทางเคมีมีมูลค่าประมาณ10ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนู้ชมนีีก็คือหมวดสิ้นค้าทีสอปปอล่าวนํำเขามาเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะเครื่องกจักรหรือว่าน้ำมันเสือไฟเนาะที่ว่าในประเทศเฮาบ่สามมรถผลิตไรผมมีความสามารถในการผลิตนะ่ะเนาะส่วนว่าประเทศที่สอปปล่า,าลวได้ส่งสิ้นข่าวออกไปลักๆกก็จะมีอยู่หาประเทศคือ จีนมีมูลค่า2อง 8, าา 1, ห้อยสีล้านดอลลาร์สหรัฐเวียดนาม85ล้านดอลลาร์ไทยหนึ่งห้อยสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐออสเตรเลียเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐและอินเดีย14ล้านดอลลาร์สหรัฐและหาประเทศที่สปปลาวน,นำเข้ามาลักๆก็จะมีอยู่ไทย235ล้านดอลลาร์สหรัฐจีน74ล้านดอลลาร์สหรัฐเวียดนาม33ล้านดอลลาร์สหรัฐ สวิตเซอร์แลนด์สาาล้านนอร์ราสหรัฐในสหรัฐอเมริกาห6ล้านนอลาราสหรัฐมูลค่าการนำเข้าในทรงหอกของโซปปรา่ประจำเดือน2ปี2 0 2พแมีนยังบุกกลมเอามูลค่าการสรง่งออกไฟฟ้าสำหรับมูลค่าการสรง่งออกไฟฟ้าเมีนจะมีการไล่งานายหดังนังจากที่าเก็บกรรมสถิติครบถวนได้ก็ชัดเจนเนาะจากตัวเลขที่เฮ่าเบิงแล้วก็คือ,อาหาประเทศที่เฮาสรงออกในการนำเข้า เฮ้าเห็นไหนว่าสินค้าที่เฮ้าส่งออกไปจีนจะมีมูลค่า2องอยสี่ล้านดอลดลาร์แต่กาเฮ้าน้ำเข่าจากจีนอยู่ที่74ล้านดอลลาร์ัฐใน,นี่เฮาเกินดุลการค้าอยู่ที่130ล้านดอลลาร์ส่วนว่าการส่งออกสินค้าไปประเทศไทยมีมูลค่าอยู่ที่123า 3, ล้านดอลลาร์แต่ว่าเฮ้านํำเข้ามาจากประเทศไทยจะมีมูลค่าอยู่ที่235าาล้านดอลลาร์ถือว่าเฮ้า ขาดดุลการค้ากับไทยอยู่ที่1นึ่งห้อยสิบสองล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะแด่ก็มูลค่าการส่งออกข้องเข้าไปเวียดนามจะมีมูลค่าอยู่ที่8ปดาล้านดอลลาร์สหรัฐและก็เข้านําเข้ามาจากเวียดนาม33าล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถือว่าเข้าเกินดุลการค้าไปถึง5 2ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวเนะาะเจ้าสารพส่มและนี่ก็คือข้อม,มูล เกี่ยวกับมูลค่าการส่งออกและการนํำเข่าของซอปปเลาาประจำเดือน2ปี2องพันนี่เนะเาะเฮาก็จะเห็นตัวเลขว่าล่าเฮาเกินดุลการขาดทั้งหมดอยู่ที่48ล้านรัาสหรัฐถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะจากสถิติปี2องพันที่ผ่านมามูลค่าการนํำเข่าด้ส่งออกของซอปปลาามันดูสูงถึง13,514ล้านหาอสลารัฐรในนัน้น,นมูลค่าการส่งออกมันดูถึง พัน 6, หกล้านลาราสาลัดในมูลค่าการน้ำเข่าบรรูไรห้าพันแปดหอยแปดสิบเจ็ดล้านลาราสาลัดส่วนว่าปี 2, สองพแม่นต่างเป่ามูลค่าการค้าให้มนุษสูงถึงหนึ่งหมื่นสามพันหกหอยห้าสิบล้านลาราสาลัดในนั้นมูลค่าการส่งออกจะให้ได้เจ็ดพันหกหอยล้านลาราสาลัดและมูลค่าการน้ำเข่าจะสูงถึง 6, หกพันห้าสิบล้านลารา,าหารัดนะ อันนี้ก็คือสถิติปี2000ในกาปี2002ที่เพิ่นบางไหว้บาอยากให้มันดุสูงถึง1 3 0 6 5 0ล้านดอลลาราสารัฐส,ส่วนว่ามุลคาการน้ำเข่าด้ส่งออกของสปป,ป,ปาปเลาประจำเดือน2แงในการสะพาะเดือน2ในปี2002นี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่เก89ล้านดราสารัฐในนั้นมูลค่าการส่งออกประมาณ ห้าห้อยสิบเก้าล้านโลราซา่หลัตส่วนมูลค่าการน้ำเขาก็จะมีอยู่ประมาณสี่ห้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านโลราซา่หลัตก็ถือว่ารัฐบาลของเฮ้าตั้งเป่าทั้งหมดในปี2 0 2 2สจะตั้งเป่าอยู่ที่1 3 6 5 0ล้าน,นาาห้อยหาลาโราสหรลัตก็ถือว่าเป่าไม้จะบ่ไกลเกินเอื้อมนะพี่